วันนี้เราอยู่ที่หน้างานอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี หลังนี้เป็นผลงานบ้านพักอาศัยทรงนอร์ดิก และมีส่วนต่อขยายออกมาด้านข้าง ตอนนี้เรียกได้ว่าเสร็จเกือบทั้งหมดแล้ว เหลือแค่ปัดกวาดเช็ดถูอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาชมภายในบ้านกันครับ เมื่อเข้ามาจะพบกับห้องโถงกลางโล่งๆแบบนี้เลยเพราะยังไม่ได้ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ใดๆ การเลือกใช้ทรงนอร์ดิกเป็นห้องโถงนั้นมีข้อดีคือทำให้รู้สึกโอ่โถงกว้างขวางเพราะทรงนอร์ดิกเพดานจะสูง โซนต่อไปจะเป็นห้องนอน ซึ่งมีพื้นที่จัดเต็มถึง 21 ตารางเมตร เท่านั้นยังไม่พอยังเชื่อมไปยังห้องขนาดเล็กด้านข้างขนาด 10 ตารางเมตรอีกด้วย ตัววัสดุหลักๆก็จะใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์จาก SCG พร้อมฉนวนกันความร้อนและกันเสียงในตัว นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ไม่ลามไฟอีกด้วย ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ห้อง คือห้องสำหรับอาบน้ำ1ห้อง และห้องส้วมอีก1ห้องแยกกันไปเลยตามความต้องการของลูกค้า ประตูหลังบ้านสำหรับออกไปยังพื้นที่ครัวที่อยู่ด้านนอกตัวบ้าน โดยบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวมแล้วกว่า 70 ตารางเมตร จะเห็นว่าฐานตัวบ้านยกสูง 70 เซนติเมตรเพื่อป้องกันน้ำท่วม และที่สำคัญยังมีประตูเข้าออกด้านล่าง เพื่อสำหรับงาน service หรือซ่อมบำรุงท่อน้ำ หลังนี้ใช้งบก่อสร้างรวมแล้วประมาณ 800,000 ปลายๆ ท่านใดมีแผนอยากทำบ้านแบบไหนงบเท่าไหร่ยังไงก็เข้ามาปรึกษาเราได้ที่เพจสร้างบ้านน็อคดาวน์ทั่วไทยหรือตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย